มาถึงช่วง guru car นะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะจะพาไปรู้จักกับผู้บริหารรุ่นใหม่คุณจักรกฤติ สายสมบูรณ์นะคะกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งธุรกิจรถนำเข้าที่มีความทันสมัยครบวงจรนะคะ spyder auto import
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันค่ะ
ช่วง guru car สัปดาห์นี้ขอพาคุณผู้ชมรายการ Motoring onair ไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งค่ายธุรกิจผู้นำเข้าอิสระ หรือ Grey Market ในตลาดรถยนต์บ้านเรากันค่ะ ตั้งอยู่แถวบางนากิโลเมตรที่ สี่ นั่นคือ spyder Auto Import
Spyder Auto Import เป็นโชว์รูมรถนำเข้า เรามีโมเดลมากมายหลายรุ่นอย่างเช่น Porsche บี เอ็ม ดับเบิลยู Audi Mini Cooper หรือจะเป็นรถญี่ปุ่นอย่าง Toyota รุ่น Vellfire Alphard Harrier นะครับ เราเริ่มทำธุรกิจจากขนาดเล็กนะครับ มาจนถึงวันนี้เราใช้เวลา ห้า ปี ปัจจุบันเราสามารถพูดได้ว่าเรามีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี มีความพร้อมในเรื่องของการบริหารจัดการ ความพร้อมในเรื่องของ Facility หรือศูนย์ Service ที่ได้มาตรฐาน
มาวันนี้ spyder Auto Import ก็พร้อมเปิดบ้านให้บรรดาสื่อมวลชนได้เยี่ยมชมโชว์รูม และศูนย์บริการที่มีความทันสมัยครบวงจร พร้อมรับทราบแผนการตลาดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในบรรยากาศแบบสบายๆเป็นกันเองด้วยค่ะ
Spyder ของเรามีจุดแข็งหรือและก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ศูนย์ service ศูนย์บริการของเรา ซึ่งศูนย์บริการของเรามีชื่อว่า เอส เอส เอ็ม ศูนย์บริการของเรารับซ่อมรถทุกค่ายทุกยี่ห้อ โดยที่เราไม่มีค่าแรกเข้า และเรามีบุคลากรที่เรียกได้ว่าผ่านการ train มาอย่างมืออาชีพ แล้วก็มีความชำนาญซ่อมแซมรถยี่ห้อ Porsche เป็นพิเศษ เรามีเครื่องมือที่เรียกว่า พี วี ไอ เอส ทู ซึ่งเป็นเครื่องมือตรวจจับความผิดพลาดของระบบไฟฟ้าหรือระบบเครื่องยนต์ของรถยนต์ยี่ห้อ Porsche นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่เราให้การสำคัญแล้วก็เน้นนะครับใน volume ของการขาย นอกจากนี้ศูนย์บริการของเรายังสามารถรับรถได้จำนวนมากต่อหนึ่งวัน นั่นคือ ห้าสิบ คันต่อวัน นอกจากนี้เรายังดีลกับประกันภัยชั้นนำในหลายๆเจ้า ซึ่งซ่อมหนักซ่อมเบา เราก็ซ่อมได้หมด
นอกจากนี้ทางผู้บริหาร spyder Auto Import เปิดเผยอีกด้วยว่า แผนการตลาดทางทีมงานจะต้องมีการระดมความคิด วางแผนออกกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อรับมือคู่แข่ง และรองรับกับสภาพการตลาดที่ผันผวนอยู่ตลอด ซึ่งอาจต้องมีการคาดคะเนล่วงหน้า โดยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่โดยตลอด และปีนี้บริษัทมีแผนที่จะนำรถรุ่นใหม่ๆ ออกมานำเสนอลูกค้า พร้อมแคมเปญพิเศษสุดคุ้มอย่างแน่นอน
ตอนนี้ทาง Spyder จะมีแคมเปญ ตัวเด็ดอยู่ สอง ตัวนะครับ แคมเปญแรก เมื่อลูกค้าออกรถ Porsche ทุกรุ่นทุกโมเดลจะได้รับ warranty เก้า ปี หนึ่งแสน กิโลทันที ส่วนแคมเปญตัวที่ สอง ที่น่าสนใจของเรานะครับ เมื่อลูกค้าออก Toyota Vellfire Alphard หรือ Harrier จะได้รับ warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ พร้อมสิทธิ์ในการลุ้นรับโชคแพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งจะมีการจับฉลากปลายปีครับ
ก่อนจากกันทางผู้บริหาร spyder Auto Import ได้กล่าวถึงภาพรวมวงการตลาดนำเข้าอิสระว่า ขณะนี้มีการหดตัวมากกว่า สองถึงสาม ปีก่อนกว่าร้อยละ ห้าสิบ แต่ก็แลกมากับการแข่งขันที่ลดลง ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีที่จะเป็นตัวคัดกรอง และตอกย้ำว่าผู้ประกอบการตัวจริงเท่านั้นที่จะอยู่รอดในตลาดนี้ได้
อ่าเอาละค่ะก็ได้ทำความรู้จักกันไปแล้วนะถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในย่านบางนาเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงการ test รถ คุณจะพูดถึงไปเยอรมันนูเบอร์กริงเป็นยังไงนะคะ
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ